สวัสดีครับ TaokaeYAI นะครับ มีข่าวประชาสัมพันธ์ของธนาคารออมสินนะครับ ลงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เกี่ยวกับว่าออมสินฝากถึงคนได้รับ SMS เร่งติดต่อธนาคารรักษาสิทธิสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ รายงานข่าวจากธนาคารออมสินเปิดเผยว่าตามที่ธนาคารออมสินได้เปิดให้บริการสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด สิบเก้า นะครับ สองประเภทคือสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระวงเงินกู้รายละไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท เพื่อเพิ่มสภาพคล่องชั่วคราวในการดำรงชีวิตแก่ประชาชนที่ได้รับผลกระทบ วงเงินสินเชื่อ สองหมื่น ล้านบาท และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำวงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ธนาคารออมสิน เจ บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นั้น ปรากฏว่าล่าสุดณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ลงทะเบียนขอสินเชื่อทั้งสิ้น สองจุดสาม ล้านราย แบ่งเป็นสินเชื่อผู้มีอาชีพอิสระ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านราย และสินเชื่อผู้มีรายได้ประจำ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ราย ทั้งนี้ธนาคารออมสินได้ทยอยส่งข้อความหรือว่า SMS แจ้งกำหนดวันเวลาให้ผู้ลงทะเบียนติดต่อสาขาแล้วกว่า หนึ่งจุดสามสาม ล้านราย โดยณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผู้ลงทะเบียนมาติดต่อธนาคาร และได้รับอนุมัติแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น ราย และอยู่ระหว่างรอผลการอนุมัติ หนึ่งแสนหกหมื่น ราย ในขณะที่อีกกว่า สามแสน รายยังไม่ได้ติดต่อแสดงตนและยื่นเอกสารตามที่ธนาคารได้ส่ง SMS แจ้งนัดหมาย คิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนผู้ที่ได้รับ SMS แจ้งไปนะครับ จำนวน หกแสนแปดหมื่นสองพัน ราย อย่างไรก็ตาม จากการตรวจสอบพบว่าผู้ลงทะเบียนติดต่อการยื่นเอกสารและทำสัญญาน้อยกว่าจำนวนที่ธนาคารได้แจ้ง SMS ไป มีหลายสาเหตุอาทิเช่น ระหว่างการเตรียมเอกสารลูกค้าไม่สะดวกในวันเวลาที่แจ้งนัดหมาย บันทึกหมายเลขโทรศัพท์ไม่ถูกต้อง หรือใช้หมายเลขโทรศัพท์ร่วมกับบุคคลอื่น ผู้อื่นลงทะเบียนให้ อาจจะไม่เห็นข้อความที่แจ้งนัดหมาย มีความเข้าใจคลาดเคลื่อนเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของการกู้จึงยกเลิกไม่ขอกู้เป็นต้น จึงขอให้ผู้ลงทะเบียนในช่วงระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตรวจสอบข้อความในโทรศัพท์ของตนเองว่าได้รับข้อความหรือไม่ หากได้รับข้อความก็ให้รีบเตรียมเอกสารและเดินทางไปติดต่อสาขาที่นัดหมาย นอกจากนี้รวมถึงผู้ที่ได้รับข้อความ SMS แจ้งนัดหมาย ขอให้รีบติดต่อธนาคารออมสินโดยด่วน เพื่อรักษาสิทธิการขอใช้บริการสินเชื่อ ทั้งนี้ขอย้ำว่าผู้ลงทะเบียนสินเชื่อเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโคโรนา ต้องเป็นผู้มีอาชีพอิสระ ต้องเป็นผู้มีอาชีพอิสระนอกภาคการเกษตรเท่านั้น หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ ธนาคารออมสินโทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า หรือตามสื่อประชาสัมพันธ์ของธนาคารนะครับ ได้แก่เว็บไซต์ จี เอส บี ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช Facebook และ Official Line จี เอส บี โซไซตี้ ดอท คอม นะครับ นี่ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์ออมสินเมื่อวันนี้นะครับ ฝากถึงคนที่ได้รับ SMS แล้วนะครับ ใครยื่นกู้ไว้ก็ไปติดต่อธนาคารได้เลย ก็อย่าปล่อยให้เสียสิทธิ์ครั้งนี้ไปนะครับ TaokaeYAI นำข่าวของออมสินมาฝากกันเพียงเท่านี้ วันนี้สวัสดีครับ